หนาวมากมาส่งไปรษณีย์ครับ ตอนนี้2 องศาแล้ว นี่คือมันเหตุการณ์มันไม่ปกตินะ ถึงขนาดมีคำเตือนเลย แล้วมันจะเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ วันอาทิตย์เนี่ยมันจะเริ่มหนาวสุดๆ แล้ววันจันทร์เนี่ย ติดลบ ตั้งแต่-4ถึง-14ได้เลย เขาประกาศเตือนแบบห้ามออกจากบ้าน แล้วก็ ถนนน่ะ ที่ดาลัสมีรถชนเยอะมาก เพราะว่าพื้นถนนมันเป็นแบบน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวัง เฮ้ย มีเสียงเพลงจากโบสถ์ด้วยน่ารักจังเลย ได้ยินไหม เป็นเสียงระฆัง Harbor Freight เป็นร้าน ฮาร์ดแวร์แบบราคาย่อมเยา แล้วก็มีของประหลาดประหลาดเยอะกว่า ห้างร้านใหญ่ๆ ป่านว่ามันคล้ายๆคลองถมอะนะ บรรยากาศก็เหมือนคลองถมจริงๆ <laughs> กลิ่นก็ใช่ ถามว่าโอเคนะ บางทีเราไม่ได้ต้องการของดีมาก ปกติไอ้พวกฮาร์ดแวร์ที่เนี่ยครับ ราคามันจะสูง แต่คุณภาพมันดีนะ แต่บางอย่างเราไม่ได้ต้องการคุณภาพขนาดนั้น แล้วก็จะมาเลือกซื้อที่นี่ แต่วันนี้คงไม่ได้มาซื้ออะไรมาก ป่านมาเดินเล่น ฆ่าเวลาเฉยๆ นี่มันก็จะมี พวกปืนสว่านราคาย่อมเยา30 กว่าเหรียญ นี่ก็ถือว่าถูกมากๆแล้วครับที่เนี่ยถูกกว่านี้มันจะหายากมาก เรียกว่าไม่มีดีกว่า แต่ที่ไทยเนี่ย มันของมาจากจีนมันจะมาง่ายกว่านะป่านเดา มันเลยมีของหลักร้อย มากกว่าที่นี่นะครับ นี่บรรดาเราเตอร์50 เหรียญเริ่มต้น มีเราเตอร์จิ๋วด้วย 80 เหรียญ อันนี้นะ คือสิ่งที่แบบว่าที่โลเอหรือว่าที่โฮมดีโปจะไม่มี เป็นแบบ สายช่างจริงๆเลย ออกแนว mechanic คล้ายๆของในอู่รถยนต์อะไรเงี้ยนะครับ มีแม่แรง มีตัวยก มีเครนด้วย พนักงานคิดเงินที่ Harbor Freight <laughs> ก็หมวกโอ้ยสวยจังเลย เขาก็ชี้ไปที่ภรรยาบอกเอ้ยภรรยาป่านทำเหรอ ภรรยาเปล่าป่านทำเองเขาก็ตกใจ เออ แล้วพี่ไปรษณีย์เว้ยเขาก็แบบโอ้ยพี่อยู่ประเทศไทยยาวจังเลย แล้วเขาก็แบบถามป่านว่าโหมีลูกค้าทุกอาทิตย์เลยเหรอมาประจำเลย เริ่มสนิทกันแล้วนะครับ อันเล็กดีจังเลยป่านชอบเวลาที่มาร้านขนมแล้วมันเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะเราจะสามารถ กินคู่กับอย่างอื่นได้ไงป่านว่ามันเป็นการตลาดที่ดีเหมือนกันนะครับ ปกติเวลาไปร้านขนมอ่ะเค้กมันมาชิ้นใหญ่ๆเราก็กินไม่หมด บางทีเรากินอาหารมาแล้วเราอยากกินแค่คู่กับกาแฟเฉยๆอ่ะเนี่ย แต่ว่ามันก็มีไซส์ใหญ่นะเช่นอันเนี้ย mini chocolate tart ใช่ไหมมันก็มีรุ่นพี่ของมัน เช่น กัน mini fruit tart เงี้ยก็มีรุ่นพี่มันตัวใหญ่ เลมอนก็มีเลมอนตัวใหญ่ตัวเล็กให้เลือกได้ ดีจังเลยชอบ เนาะไม่งั้นเรามีความคิดบางทีที่แบบร้านอาหารที่ทำเพื่อให้มันแบบชิ้นใหญ่ๆคนกินจะได้รู้สึกคุ้ม แต่จริงๆมันก็จะมีคนแบบป่านนะที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากกินอันเล็กๆพอ อันนี้ mini lemon tart อันนี้ mini chocolate tart ของตี้อะไรของตี้เป็น fruit tart ตัวใหญ่ บรรยากาศไม่เลวเลย อร่อยไหม ต้มได้ พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์แล้ว ผักกุหลาบเต็มเลยของก็สีแดงๆ แต่เอาจริงนะ ป่านอะไม่ค่อยอินกับวาเลนไทน์ครับป่านรู้สึกว่ามันเป็น วัฒนธรรมของฝั่งตะวันตกมากกว่า ก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อของไม่ค่อยได้ enjoy กับเทศกาลนี้ โอ้ยหนาวจริง หนาวไม่เกรงใจหนาวไม่บรรยะบรรยัง หนาวจริงจัง หนาวแล้วหนาวอีก <laughs> โอ้โห นี่คือโซน magazine ในร้านหนังสือครับ ใหญ่มากเลยอะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูตรงนู้นดูมีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ก็เป็นไลฟ์สไตล์ หนังสือผู้ชายนะครับ กีฬา แฟชั่น นะสิ่งที่ผู้ชายสนใจ ถัดมาก็เป็นหนังสือรถ มีหนังสือเรือด้วยเว้ย เฮ้ยมีหนังสือเครื่องบินด้วยมาไงอ่ะ เฮ้ยโอ้โห อาจจะเป็นเกี่ยวกับความรู้ด้วยนะหรือว่าขายเครื่องบินนะ สักอย่างนะเจ๋งดีจังเลย รถมีทั้งรถทั้งเรือทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับผู้ชาย อันนี้นี่โซนกีฬานะ กีฬาของอเมริกันมีอะไรบ้างฮอกกี้ กอล์ฟ เบสบอล อเมริกันฟุตบอล โอ้ก็มีล่าสัตว์ด้วยนะครับยิงปืน ไหนดูสิมันเป็นยังไง ปูนเล่มหนาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้มันก็ โอ้ ไม่รู้เลยนะ ไม่มีความรู้จริงๆ เธอ เฮ้ย เรื่องนี้สนุก ใครไปดูใน Netflix นะ ก็พวกเกี่ยวกับดารานะครับ อันนี้ National Geographic เฮ้ย ป่านชอบอ่านนะตอนเด็กๆ เป็นสารคดีนะ ถัดมา อ๋อ อันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วไปนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ บุคคลสำคัญ สัตว์ อันนี้ก็เบตเตอร์เลนนะ มีอันนั้นดิจิตัล อันนี้ นี่พวก gadget เทคโนโลยี อ๋อ มีเกมด้วยก็อยู่ในโซนนี้ โอ้ย เราป่านรู้สึกแบบมันมีเสน่ห์จังเลยเมื่อก่อนอะบ้านเราก็จะเวลาเราอยากรู้อะไรนะ ไปที่เป็นเกี่ยวกับอะไรที่มาใหม่เป็นข่าวเงี้ย เราก็ต้องมาตามดูนิตยสารนะ โดยเฉพาะนิตยสารเกมอย่างเงี้ย บ้านเราอะสมัยยุค 90 เนี่ยมีเยอะมากเลยครับ บทสรุปเกม หนังสือเกม เนาะ อันนี้ก็ อาหาร เฮ้ย มีหนังสือที่เป็น art ด้วยนะเนี่ย Watercolor อันนี้เป็นสเก็ตช์ นี่โอ้โห เป็นแบบมีทั้ง paint หลายแบบแต่งบ้านรวมก็อยู่ในนี้ด้วยนะ เฮ้ย Watercolor น่าสนใจว่ะ 15 เหรียญนะ ดูสิ จริงๆ บางหนังสือบางเล่มก็หาซื้อได้ในไทยก็มีนะ ป่านเคยเห็นที่คิโนะคุนิยะนะ บางเจ้าเนี่ย โอ้ ไม่เลวเลย เออเปิดโลกทัศน์ดีจัง นี่ painting ก็มีเยอะนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นแต่งบ้าน ไลฟ์สไตล์ เฮ้ย แต่งบ้านนี่รู้สึกจะ ได้รับความนิยมนะเนี่ย คนที่นี่เขาชอบแต่งบ้านนะ ป่านสังเกตเอาจากของ ที่มีขายอย่างเงี้ย product นี่อะไรอ่ะ อันนี้ craft and hobby นะ มีอะไรบ้างน่าสนใจนะครับ นี่ทำสบู่ อันนี้ scrapbook creativity notebook คืออะไร อ๋อ อันนี้ก็น่าสนใจนะ ก็เป็นเกี่ยวกับงานฝีมือล่ะ โอ้ knitting crochet โอ้ย นี่เป็นนิตยสารที่แถมไหมพรมเลยอะ โครเชต์ นี้ปักผ้า มี pattern มาให้ด้วย นักสะสมพวก รถไฟใช่ไหม เฮ้ย มีงานไม้ด้วยว่ะ นี่งานไม้ก็มีหลายเจ้า นี่นักสะสมเหรียญก็มี เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ย นี่เล่มนี้ป่านออก จำได้ไหม <laughs> เฮ้ย ขิงหน่อย ขิงหน่อย นี่ ไหนอะ นี่ <laughs> อโด อโด ขี้อวดจังเลย อื่นนะ เฮ้ย น่าสนใจดีเหมือนกันนะ นี่เป็น Woodcraft ก็จะสอนเกี่ยวกับ อ๋อ เป็นการใช้เครื่องมือที่เป็น hand tool เกือบจะเป็นหลักนะ มีขั้นตอน มันเขาทำเป็นงานอดิเรกของจริงนะ เพราะว่า <laughs> ในชีวิตจริงอะครับ ถ้ามาใช้วิธีการทำแบบเนี้ย ไม่คุ้มค่า ราคาขายเท่าไหร่ละเท่าไหร่หรอก นี่จะออกเป็นงานอดิเรกจริงๆอะนะ ปัจจุบันก็จะมีเครื่องจักรเข้ามาเยอะ ก็เพลิดเพลินของเขานะ คนอเมริกันชอบทำงานไม้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบเครื่องจักรไปเลย สายช่างเลยนะ wood carving เลย ใช้เราเตอร์ ใช้ เลื่อยไฟฟ้า นะ สอนทำเครื่องมือ ทิปต่างๆ เขาแบบว่าปั่นเกลียวความรู้กันดีจังเลยเนาะ นี่มาดู นักสะสมพวกโมเดลขนาดเล็กดูสิ นี่จะเป็นรถไฟนะ เนี่ย build a model railway อ๋อ จะเป็น how to ครับส่วนใหญ่ เขาทำหนังสือดีเนาะ ราคาประมาณเท่าไหร่ อ๋อ นี่เป็นหนังสือจากยุโรปด้วยเนี่ย 6 ยูโร ที่นี่คือฮ่องกง มันชื่อซูเปอร์มาร์เก็ตฮ่องกง จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขึ้นชื่อ เรื่องการขายของที่มาจากเอเชียนะครับ มีทั้งนำเข้า มากมาย มีหลายๆอย่างรวมกันนะ ทั้งเกาหลีจีน ญี่ปุ่นไม่ค่อยมี ส่วนมากจะเป็นเกาหลีจีนเวียดนามไทย คุณแม่บ้านชาวเอเชียก็จะชื่นชอบ สถานที่นี้นะครับ ก็ใหญ่เหมือนกันนะ มีของไทยด้วยก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก มา พ่อบ้าน101ภาค2นะครับ คุยอะไรดีล่ะ เอาเป็นว่าการปรับสภาพ จิตใจ เวลาที่ ต้องมาช้อปปิ้งกับคุณภรรยา <laughs> หมายว่านี่เป็นปัญหาที่หลายๆคน น่าจะต้องเจอ ไม่ใช่เป็นปัญหา เป็นสถานการณ์ที่หลายๆคนจะต้องเจอ ถ้าดูสิ ความเพลิดเพลินของนาง อันนี้ให้เราดูเป็นความบันเทิงไปได้เลยนะครับ ป่านว่ามันก็สนุกดีนะ เขาก็จะ หลั่นล้าของเขา ไม่สนใจอะไรเราเลย แต่ป่านชอบดูนะ ป่านว่ามันน่ารักดีอะ แล้วประโยชน์ของมันก็คือ เราก็ได้กินของอร่อย นะคุณผู้ชายอย่าไปคิดมากนะครับ ถ้าผู้หญิง ภรรยาเรามีความสุข บ้านจะอบอุ่นครับ ไงเวลา มาเดินก็อย่าชักสีหน้านะคุณผู้ชายอย่าทำหน้าหงุดหงิดอย่าทำเป็นเร่ง เต็มที่เลย เรามีหน้าที่ เดินตามดูให้มันเพลิดเพลิน <laughs> เพราะว่าคุณเข้าใจไหมแบบเรื่องอาหารการกินเนี่ยมันไม่ได้ใกล้ตัวป่านเลยนะ คือแบบ เราทำอาหารไม่เป็นเรากินอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเราไม่ได้เรื่องมากเรื่องการกิน แล้วเราก็จะแบบเวลาป่านมาเดินพวกนี้ป่านจะไม่ enjoy เลยว่าง่ายๆแต่ความ enjoy เดียวที่มีก็คือ การเห็นแฟนของเรานะครับ มีความสุข ป่านว่านะมันก็คงเหมือนตอนที่ภรรยาเรา ไปเดินร้านเครื่องเขียนกับป่านอะหรือไปเดินร้าน เครื่องมือช่างกับป่านอะ เธอก็คงไม่สนุกหรอก แต่นั่นแหละ แนตตี้เป็นคนน่ารักอย่างนี้นะเขาก็ไปเดินกับป่านได้ทุกที่เลย นี้ป่านว่า เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่ กำลังมีชีวิตคู่ใหม่ๆหรือแบบเพิ่งมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ การที่เราไม่ชอบอะไรแล้วเราบอกกับเขาตรงๆเลยอะมันเป็นเรื่องที่ดีกว่านะที่เราจะปล่อยให้มันผ่านเลยไป แล้ว ภาย มาตอนหลังเนี่ยเราเริ่มอยากเป็นตัวเองขึ้นมา กลายเป็นว่า มันจะดูเหมือนเราเปลี่ยนหรือเรียกว่าช่วงโปรโมชั่นก็ได้อะตอนแรกแบบเฮ้ยยังไงก็ได้ไปไหนก็ได้กินอะไรก็ได้ หรือแบบรับได้ทุกอย่างแล้วพอถึงเวลาจริงๆเนี่ย ตัวเราอยากกลับไปเป็นตัวตนที่แบบเอ้ยแบบนั้นเราไม่ชอบแบบนี้เราไม่ใช่ มันจะกลายเป็นว่า เฮ้ยเธอเปลี่ยนไปแต่ไม่จริงๆก็กูเป็นคนอย่างนั้นแหละนะป่านจึงแนะนำว่า ให้เราเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรกอะดีนะ มันจะได้รับกันได้ ง่ายกว่าเยอะ อะไรอะ กุ้ยช่ายเหรอ ไม่เอามันดูไม่น่ารักเลย
มันเป็นแบบแป้งขาว แต่มันเอาไปทอดได้นะ
เอ้ยลองลองลอง มันมีวันหมดอายุปะล่ะ เนี่ยดูสิเขาก็จะรู้นะว่าป่านชอบกินอะไร บางทีป่านก็ยังไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าป่านชอบกินอะไร คือช่วงหลังเนี้ยป่านฟังเรื่องปัญหาชีวิตคู่จากใน YouTube จากในพอดแคสต์เยอะแล้วก็พบว่าต่างคนต่างไม่เป็นตัวเองครับ พอภายหลังอ่ะมันเลย แตกหักกันง่าย คือ เบื้องต้นอ่ะเรารักกันอ่ะได้แต่เราก็ต้องเคารพตัวเองด้วยเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองขนาดนั้นเราก็ต้องเรียกว่าต้องรักตัวเองแหละก่อนจะรักคนอื่นอ่ะ เราก็ต้องชอบตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขามาชอบเราขนาดนั้น อันนี้พูดถึงเรื่องพื้นฐานจิตใจอะไรก่อนนะสถานะนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ พูดง่ายๆว่าเหมือนตัวเราเนี่ย ต้องเต็มร้อยก่อนอะ นี่ปันฟังมาจากนันเน็กนะคนเราต้องเต็มร้อยก่อนแล้วการมีชีวิตคู่เนี่ยก็คือบวกจากร้อยไปไม่ใช่การหาครึ่งหนึ่งที่หายไปของชีวิตตามเพลงเนาะ ไม่งั้นถ้าเรามี mindset ที่แบบว่า จะต้องมีชีวิตคู่เพื่อเติมเต็มตัวเองอีกครึ่งหนึ่งเนี้ย มันคอนเซปต์มันจะแบบ อ้าวถ้าหายไปหรือว่าอีกครึ่งหนึ่งที่มาเติมเราอะ มันไม่เต็มร้อยแล้วจะยังไงงั้นจริงๆตัวเราจะต้องเต็มร้อยก่อนเอาเป็นว่าถ้าแบบไม่มีเขาเราก็ต้องอยู่ได้นะครับ และไอ้การมีชีวิตคู่เนี่ยมันก็พูดถึงเรื่องความรักใช่ไหม พอเราพูดถึงเรื่องความรักเนี่ยจริงๆมันก็เป็นอารมณ์นะเป็นความรู้สึก แต่กับ ถ้าเราลดเป็นความรู้สึกสัก 50% แล้วใช้เหตุผลสัก 50% ในการเลือกคนรักหรือในการเลือกตัวเองเพื่อไปหาคนรักอย่างเงี้ย มันจะได้ผลระยะยาวมากขึ้นนะแล้วตัดสินใจเลือกด้วยเหตุผลด้วยนะครับ ป่านจึงมีแนวคิดนะที่บอกว่าตัวเองต้องเต็มร้อยก่อนนะเราก็ต้องทำตัวเองให้มันดีพร้อมก่อนล่ะ เดี๋ยวการที่จะมีคน อื่นเข้ามาในชีวิตเราอ่ะมันจะได้ไม่เดือดร้อนเขาด้วยไงเนาะแล้วเราก็จะได้พร้อมจะดูแลเขาได้ แต่ป่านก็คิดว่าเนตตี้อ่ะก็มีแนวคิดคล้ายๆกันนะ เพราะนั้นเหมือนเวลาที่ เนตตี้มาเป็นแฟนป่านแล้วอะครับเขาก็ไม่ได้ต้องการให้ป่านดูแลขนาดนั้นเขาก็อยู่ของเขาได้ เป็นว่าเราก็บวกบวกไปด้วยกันแล้วก็ คือจริงๆตอนที่ป่าน ตั้งใจคบกับเนตตี้เนี่ยก็ใช้เหตุผลเลยนะว่าแบบเราก็ดูว่าเฮ้ยเราจะไปต่อกันยังไงโน่นนี่นั่น ตั้งแต่เริ่มคบกันเลยแล้วเราก็เป็นตัวเองเต็มที่เขาก็เป็นตัวเองเต็มที่ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้10 ปีแล้วนะ เราก็ยังปฏิบัติต่อกันเหมือนเดิมบุคลิกก็ยังแบบเดิมป่านเลยรู้สึกว่ามันยังเหมือนวันแรกที่เราคบกันอยู่เลย นั่นแหละ แล้วมันก็ ไม่เบื่อเลยนะป่านว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอที่เราเป็นตัวเองกันเต็มที่เนี่ยแล้วเรายอมรับกันได้เราก็ชอบเขาในแบบที่เขาเป็น แล้วเนตตี้ก็รับในแบบที่ป่านเป็นได้ซึ่งป่านก็เป็นคนแบบบ้าๆบอๆแบบเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ซึ่ง ตลอดเวลาเนี่ย10 ปีที่ผ่านมาไม่เคยทะเลาะกันเลยนะครับ เจ๋งเนาะ จริงๆป่านก็เคยมีแฟนมาก่อนหน้านี้หลายคนนะเรื่องการทะเลาะกันของผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเป็นเรื่องน่าปวดหัวแล้วป่านคิดว่าเป็นเรื่องที่เสียเวลามากเลยนะแล้วก็เสียเวลาไม่พอมันเสียสุขภาพจิตเสียสุขภาพความคิดไปเยอะมาก บางครั้งก็เสียสุขภาพกายด้วย ไม่ได้พักผ่อน แทนที่เราจะเอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นที่พัฒนาตัวเองนะ แต่ว่า ในเด็กๆที่ฟังอยู่หรือคนที่กำลังเริ่มมีความรักแล้วปัญหาชีวิตคู่อะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นการเรียนรู้แหละเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแหละเนาะ แต่ว่าตอนแรกอ่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานนะครับป่านอ่ะรู้สึกว่าการแต่งงานอ่ะ หรือการเปลี่ยนแปลงจากสถานะแฟนเป็นอย่างอื่นอ่ะ มันจะทำให้เรารักกันมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา9 ปีอ่ะตอนที่เป็นแฟนกันอ่ะป่านก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็รักกันดีอยู่แล้วแล้วป่านก็โอเคกับสถานะนี้ จึงไม่คิดว่าการแต่งงานมันจะเพิ่มอะไรได้แต่เฮ้ยคุณพอมาแต่งงานจริงป่านรู้สึกแบบไอ้โหรู้งี้แต่งตั้งนานแล้วมันมีความสุขกันนะ เรารู้สึก ตัวเองจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายอย่างอื่นแล้วด้วยอ่ะ เข้าใจแล้วว่าการมีครอบครัวมันทำให้ลดภาระทางความคิดอะไรไปได้หลายอย่างนะครับ แล้วเนตตี้อ่ะไม่เคยงอนป่านเลยเว้ย ไม่รู้ว่าเราทำตัวดีจนเขาไม่งอนหรือว่ามันเป็นโชคดีของป่านหรือว่า เขามีความอดทนสูงก็ไม่รู้นะ แล้วป่านก็ไม่เคยโกรธเขาด้วย แต่เนตตี้เขาทำตัวดีแหละป่านเลยไม่เคยโกรธอะไร ไม่มีเรื่องอะไรให้ปวดหัว ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่ ดีมาก เพราะทำอะไรเธอก็ไม่เคยโกรธป่านเลย มาล็อกเลอร์ป่านจะมาซื้อไม้ชิ้นเล็กๆครับ นี่ป่านก็จะมาดู ไม้ที่นี่เป็นประจำนะครับ บางทีเราจะเจอ ไม้ลายแปลกๆแล้วก็น่าสนใจ ส่วนวิธีการเลือกไม้ที่ถูกต้องอะนะ <laughs> ไม่รู้หรอก เราก็แค่ลอง <laughs> ไปมั่วๆนะครับแต่จริงๆป่านว่าเราทำบ่อยๆเราจะสัมผัสได้ว่าอันไหนมัน จะเอาไปทำอะไรได้นะ